สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ใน อี พี นี้นะครับ ผมก็มีอุปกรณ์มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ นั่นก็คือกระเป๋ากันน้ำนะครับ มาเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะ นี่ ก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมนะครับสำหรับต้อนรับหน้าฝนนะ ช่วงนี้ฝนก็เริ่มตกกันแล้วนะครับ ก็ใครที่ต้องการเดินทางท่องเที่ยวนะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้ถือว่าสำคัญเลยนะครับ มาแกะให้ดูกันนะครับ อ่ะนี่นะครับ แกะออกมาก็เป็นประมาณนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย ชื่อรุ่นว่า Motowolf นะฮะ ตัวนี้เป็น หกสิบหก ลิตรนะครับ สีเขียวนะ นี่อ่ะดูรุ่นกัน นี่ริบบิ้นผมยังไม่ได้ตัดเลยนะ เต็มไปหมดเลย นี่ชัดเจนนะครับ Motowolf MDL ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ด นะครับ ก็ได้มาจากหน้าร้านเลยนะครับ แถวแถวบางบอนนะครับ ก็เป็นร้าน Motowolf ที เอส นะครับ หรือว่า Motowolf Thailand นะครับ ที่เป็นตัวแทนนำเข้าถูกกฎหมายในประเทศไทยนะครับ นี่ฮะ ผมได้มาในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ไม่ลดราคานะ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ ราคาจะยังไม่ได้ร่วมโปรโมชั่นนะครับ ก็จะขายในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็นไง สวยไหม ด้านหน้านะครับ ปิดหน้าผมไปเลย ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเหมือนกับด้านหน้านะครับนี่ฮะ เห็นไหมเอ่ย ก็จะมีคำว่า Motowolf นะครับ หกสิบหก นะ เหมือนกันนะครับ สองจุด ด้านนี้ก็มีแค่แตกต่างกันแค่ตรงนี้นะครับ แล้วก็วาล์วลมนะครับ สำหรับไซส์นะครับที่ผมเลือกใช้นะครับ ผมเลือกตัวนี้เป็น หกสิบหก ลิตรนะครับ ก็ดูได้จากตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมเอ่ย ตัวเลข ตัวเลขจะเขียนว่า หกสิบหก นะครับ นี่ ก็จะมีไซส์ สี่สิบ นะครับ หกสิบหก แล้วก็ เก้าสิบ นะครับ ผมเลือกไซส์กลางๆมานะ เพราะว่ารถผมนะครับใช้ปี๊บขนาด หกสิบห้า ลิตรนะครับ ก็เลยเลือกใช้เป็นกระเป๋ากันน้ำนะครับ ไซส์ หกสิบหก ลิตร เพราะว่าขนาดมันจะได้พอดีพอดีกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนนะครับ นี่ตัวกระเป๋านะครับ ก็จะเป็นถุงอย่างนี้นะครับ เหมือนถุงทะเลฮะ นี่ใหญ่มากนะครับ ด้านบนก็จะเป็น ตัวที่เอาไว้ม้วนนะครับม้วนเก็บ แบบนี้นะครับ ม้วนเก็บ ด้านตัวกระเป๋านะครับก็จะมีช่องนะฮะสำหรับใส่ ตัวนามบัตรนะครับหรือว่า สติกเกอร์ก็ได้นะถ้าเพื่อนๆมีมีสติกเกอร์ก็มาแปะตรงนี้ก็ได้นะครับมันจะเป็นการแปะด้านในนะครับ จะมีช่องอยู่ด้านใน นี่ ตรงนี้นะครับเห็นไหมเอ่ย นี่ฮะก็จะเอาสติกเกอร์หรือว่านามบัตรของ บัตรห้องพักโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ได้นะครับเอาไว้ เผื่อเขายกของเราไปไว้บนห้องให้เรานะครับ ตัวกระเป๋านะครับก็จะมีหูหิ้วด้วยนะครับ เป็น ลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมม้วนลงก่อนนี่ นี่ครับ ก็จะดึงตีนตุ๊กแกออกมานะครับแล้วก็ รัดแบบนี้นะครับไปไหนมาไหนเราก็หิ้วแบบนี้ได้เลย อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะมีสายสะพายมาให้เราด้วยนะครับเมื่อเราถอดออกจากตัวรถนะครับเราก็สะพายไปที่ห้องพักหรือว่าไปที่เต็นท์ของเราก็ได้นะครับแบบนี้ ด้านข้างนะครับก็จะมี สายตัวล็อก ปากกระเป๋านะครับเดี๋ยวการใช้งานนะครับเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูอีกทีนะครับ ส่วนด้านหลังก็ไม่มีอะไรนี่เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีแถบสะท้อนแสงนะนี่ฮะ นี่ครับผมทั้งหน้าทั้งหลังนะครับมีทั้งหมด สี่ตัวนะครับนี่ฮะ ส่วนตรงนี้นะครับนี่ด้านนี้นะครับด้านนี้ก็จะเป็นวาล์วนะครับสำหรับไล่ลมนะครับตอนที่เราม้วนเก็บ ปากกระเป๋านะครับปากถุงตรงนี้ฮะมันก็จะไล่ลมให้เราให้กระเป๋ามันดูแบบไม่พองจนเกินไปนะครับพอเราใช้ปิดกระเป๋าเสร็จเราก็ปิดวาล์วลมตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยว ในส่วนของความยาวนะครับเดี๋ยวผมจะมาวัดให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันยาวประมาณเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเผื่อใครสนใจนะครับจะสั่งซื้อไปใช้ที่บ้านนะครับเพราะว่าไม่สะดวกมาซื้อที่หน้าร้านหรือว่าจะซื้อหน้าร้านออนไลน์อะไรเงี้ยก็เดี๋ยววัดขนาดให้ดูนะครับว่ามันจะยาวประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะวัดตรง ช่วงปากถุงให้ดูกันแล้วกันเพราะว่าน่าจะง่ายที่สุดแหละตรงนี้น่าจะตรงที่สุดแล้วครับ นี่นะครับได้ตลับเมตรมาแล้ว นี่ครับความยาวนะครับของตัวกระเป๋านะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบสี่ถึงหกสิบห้า เซนนะนี่ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมว่า นี่จบไปนะครับ มาดูอีกส่วนหนึ่งนะครับของด้านนอกกระเป๋านะครับตรงนี้ก็จะเป็น ตัวรัดนะครับที่เอาไว้รัดกับ แหลกหรือว่ามือจับกันตกนะครับของตัวรถมอเตอร์ไซค์นะครับนี่เป็นแบบนี้ ปลดออกมาก็เป็นแบบนี้เลยนะอันนี้วางไว้ก่อน นี่ครับ ใช้งานง่ายมากนะครับเวลาใช้เราก็ พันด้านนี้นะครับเข้ากับ มือจับกันตกนะครับหรือว่าแหลกท้ายก็ได้นะครับแบบนี้ นี่นะฮะ ล็อกแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอาตรงนี้นะครับไปล็อกกับกระเป๋าแล้วก็ปรับระดับให้มันตึงนะครับ เราก็เสียบ ได้เลย แป๊กอย่างนี้เลยนะฮะง่ายๆมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับนี่ ตรงนี้ นี่นะครับ เอาหาไม่เจออ่านี่ฮะหนึ่งเส้นสองเส้น ด้านหลังอีกสองเส้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ดูรูปลักษณ์ภายนอกกันแล้วนะครับก็มาดูด้านในนะครับว่ากระเป๋าตัวนี้นะครับด้านในจะเป็นยังไงบ้างนะครับมาเปิดให้ดูเลย นี่ อย่างแรกนะครับ เปิดกระเป๋ามาเจอเลยนะฮะตัวนี้เป็น อ่าเป็นริบบิ้นนะครับ Motowolf MDL ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ด นะครับ เนื้อผ้าก็จะเป็น พี วี ซี Fabric ตัวนี้นะครับกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ต้องห่วง ด้านในก็ถือว่าใหญ่เอาเรื่องเลยนะนี่ ทุลักทุเลหน่อยนะพื้นที่ มันแคบนิดหนึ่งนะกระเป๋ามันใหญ่ฮะนี่ ด้านในก็จะเป็น โล่งๆแบบนี้เลยกว้างๆอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ใส่นามบัตรที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ ด้านนี้ ส่วนด้านนี้นะครับด้าน ด้านในเนี่ยฮะตรงนี้ก็จะมี กระเป๋าเอาไว้แบ่งใส่ อุปกรณ์ต่างๆนะครับอีกชุดหนึ่งนะครับตรงนี้ก็ สะดวกดีครับแบ่งสัดส่วนได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับนี่ฮะ ก็เป็นซิปเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ยังกันน้ำได้อีกชั้นหนึ่งนะถ้าเกิดว่ากระเป๋าภายนอกเราใช้เป็นนานอาจจะปริหรือว่าอาจจะ เริ่มกันน้ำไม่ได้นะนี่ตัวนี้ก็ช่วยเราเซฟได้อีก อืม หมดแล้วด้านในก็มีแค่นี้เลยโล่งๆเลย ยัดของยัดอะไรเข้าไปข้างในได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาใส่ ของให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่าใส่ไปแล้วจะเป็นลักษณะประมาณไหนนะครับของที่ผมจะใส่นะครับก็จะมีเก้าอี้ที่ผมพกไปด้วยนะครับเวลาออกไปเที่ยวกางเต็นท์นะครับแล้วก็มีพวก ถุงนอนนะครับเดี๋ยวเอามาให้ดูนะครับสาธิตคร่าวๆนะครับเพราะว่าปกติที่ผมไปนะครับก็จะใส่ของที่มันเยอะกว่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาใส่ให้ดูเป็น คร่าวๆก่อน นะอย่างแรกเราก็ เปิดวาล์วลมนะครับ เดี๋ยวผมใส่เก้าอี้นะนี่ นี่นะครับไซส์นี้นะครับ ยัดไปเลย ตัวที่สอง นะครับผมใส่เก้าอี้ไปสองตัวนะครับก็จะ ใหญ่แล้ว แล้วก็ นี่นะครับถุงนอน ถุงนอนไซส์บิ๊กเบิ้มนะครับ ยัดไปเลย ตุ่ม จากนั้นเราก็ ติดตีนตุ๊กแกตรงนี้นะครับตรงปากถุงนะฮะ เดี๋ยวม้วนให้เพื่อนดูนะครับอยู่ด้านหน้าอันนี้ เราใช้งานแล้วก็ม้วนลงไปนะครับอย่างนี้ ก็จัดทรงให้เรียบร้อยนะครับให้มันสวยงามนะครับนี่ฮะ พอได้ระดับที่เราต้องการนะครับเราก็ล็อกตรงนี้นะครับ แล้วก็ปรับระดับ ให้มันตึงสวยนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ เนี่ย ได้ยินเสียงลมไหมฮะ มันก็จะไล่ลมออกมาจากกระเป๋าด้านในนะครับทำให้มันไม่พองจนเกินไปนะครับ จากนั้นเราก็ติดตัวล็อกนะครับแล้วก็ปรับระดับให้ตึง ส่วนหูหิ้วนะครับแล้วก็ ใช้แบบนี้ได้เลย นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นไง สวยไหม สีที่ผมเลือกใช้นะครับตัวนี้ผมเลือกเป็น สีเขียวนะนี่ กระเป๋ารุ่นนี้นะครับก็เป็นกระเป๋ารุ่นใหม่นะครับของแบรนด์ Motowolf นะครับซึ่งรุ่นปีก่อนๆนะครับมันจะเป็น ที่เป็นยางยืดอย่างนี้นะฮะรัดแล้วก็เป็นยางรัดเอานะฮะส่วนตัวนี้จะเป็นแบบ นี่สายรัดแบบนี้เลย เวลาเราไปใช้งานนะครับสำหรับรุ่นใหม่นี้ก็คือเราเอาตัวนี้มัดที่แหลกแล้วก็มีตัวล็อกตัวนี้นะครับ ล็อกที่ตัวกระเป๋าได้เลยเวลาจะปลดอะไรเงี้ยง่าย ปลดปึ๊กปึ๊กปึ๊กสี่ตัวนะครับใช้งานได้เลยนะครับ สำหรับการติดตั้งใช้งานที่ตัวรถนะครับจะเป็นยังไงก็ตามผมมาเลยนะครับไป เนี่ยนะครับ พอเอามาใส่ที่รถก็จะประมาณนี้นะนี่ ส่วนตัวนี้ก็คือตัวที่เอามาล็อกกับตัวแหลกท้ายนะครับเนี่ย เนี่ยครับก็คล้องกันแค่นี้เอง แบบนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ใช้งานง่ายๆฮะรุ่นนี้ มาดูด้านหลังนะครับ นี่ฮะ ก็จะเป็นแบบนี้ครับเวลาเราปลดออก ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเวลาเราปลดออกแล้วก็เอาแต่ตัวกระเป๋าไปนะครับแบบนี้ แล้วเราก็ล็อก สองข้างเลยเห็นไหม ง่ายๆ แบบนี้เลยครับ อ่าเดี๋ยวผมเอามา วางไว้บนปี๊บให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมวางไว้บนเบาะให้ดูนะครับเนี่ย ก็ล็อกตรงแหละอย่างนี้ เผื่อเพื่อนๆคนไหนไม่ได้มีไม่มีปี๊บนะฮะก็ ใช้วิธีนี้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า ถ้าวางบนปี๊บแล้วจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ เวลาถอดกระเป๋าออกก็จะเป็นอย่างนี้ ไม่ต้องเสียเวลามัดนะฮะ สะดวกสะดวกตัวนี้ อ่าเนี่ยนะครับก็ มัดตรงนี้ทั้งสี่มุมนะครับของปี๊บเรานะครับ แบบนี้ ก็ นี่นะครับ มัดไว้ทั้งสี่มุมเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาปรับระยะกันทีหลังนะครับ ก็เอา ตัวล็อกนะนี่ ติดให้หมด ทั้งสี่เส้นนะครับ ง่ายๆนี่ แบบนี้นะครับ แล้วก็ดึง ก็ดึงให้ได้ระดับที่เราต้องการนะครับ ให้พอตึงๆนะครับ สี่เส้นเลย ดึงให้หมด นี่ฮะ ที่เหลือเราก็มาเก็บสายตรงนี้ทีหลังนะครับม้วนเก็บให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยสี่เส้น แค่นี้ก็ไม่ไปไหนนะฮะนี่ดู อืม แน่นตึ๊บเห็นไหม สบายรุ่นนี้สะดวกสบายครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ